สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้พามาที่ร้าน The Bar and The Restaurant แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหาร World Cuisine เกิดจากการที่คุณฟลุกเกริกพลเจ้าของร้าน เป็นผู้ที่ชอบรับประทานอาหารของร้านที่อร่อยติดมิชลินสตาร์จากทั่วโลก จึงได้คิดนำอาหารนานาชาติระดับสุดยอดมารวบรวมไว้ ให้คนไทยได้ลิ้มลองนั่นเองครับ แต่จากประสบการณ์ก็มีการปรับปรุงพัฒนาสูตร ดึงจุดเด่นออกมา โดยเชฟผู้ชำนาญของทางร้านผสานกับวัตถุดิบใช้เกรดพรีเมียมนำเข้าจากทั่วโลก ทั้งอเมริกา ออสเตรเลีย และอิตาลี แต่ที่นี่หากคุณต้องการรสชาติอาหารแบบใด สามารถแจ้งทางร้านได้ด้วยครับ เปิดให้บริการมาได้กว่า 3 ปี เป็นที่ถูกปากถูกคอนักชิมทีเดียวครับ ส่วนเมนูที่ร้าน The Bar and The Restaurant จะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารอินเตอร์ คุณเรนและพิพันธ์และแฟนๆรายการในวันนี้ ขอบอกว่าเป็นเมนูที่อาจดูแปลกตา แต่ว่าอร่อยเลิศจะเป็นอย่างไร ต้องติดตามครับ
ขณะนี้หรีดอยู่ที่ร้านชื่อว่า The Bar and The Restaurant ผู้ที่จะมาบอกเราว่าเมนูของเขาเลิศยังไง เขาเป็น Head Chef คุณสิทธชา ทัตวรเชฟแนทสวัสดีค่ะเชฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยบอกเราหน่อยซิว่าทำไมคุณฟุกถึงมาทำร้านอาหารที่นี่คะ
ที่ทราบกันอยู่แล้วว่าพี่ปุ๊กชอบรับประทานอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ชิมอาหารระดับมิชลินสตาร์ก็อยากที่จะให้มันเป็นจุดรวมของอาหารที่อร่อยที่สุด
เมนูอะไรบ้างจ๊ะ
ตัวนี้จะเป็น signature ของร้านเลยนะคะ สปาต้มยำกุ้งแม่น้ำค่ะ
แปลกมากเพราะปกติเราจะเห็นต้มยำก็จะเป็นน้ำน้ำอันนี้ไม่ใช่เป็นสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแม่น้ำกุ้งเป็นกุ้งเลยนะคะ ซอสต้มยำนี่มองเห็นเลย กลิ่นนี่ขึ้นแตะจมูกขึ้นมาทันทีอ้าวเมนูที่สองค่ะ
Scallop คาปูชิโน่ค่ะ เราจะนำเข้าหอย scallop จาก USA นะคะ คือคัดไซส์มาเป็นตัวแบบระดับจัมโบ้
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ตัวซอสจะเข้มข้นแล้วก็ใช้เห็ดมอเร่ซึ่งเป็นเห็ดที่มีราคาแพงมาก
ค่ะ อันนี้กึ่งไปทางอาหารฝรั่งเศสละ
ใช่ค่ะ
ถึงบอกว่าที่นี่เป็นอาหารนานาชาติรวมกันอยู่ที่นี่ เมนูที่สามค่ะ
ตัวนี้เป็นกะเพรา ribeye เป็นเนื้อที่นำเข้าจาก USA ค่ะ เป็นส่วนที่นุ่มมาก ใช้ไข่ดาวญี่ปุ่น
ไข่มันจะมีความเหนียวหนืดน่ารับประทานมาก ทุกๆเมนูที่ The Bar and The Restaurant หรีดขอการันตีความอร่อยว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ The Bar and The Restaurant ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทภายในซอยสุขุมวิท 24 เข้าซอยประมาณ 700 เมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือ ติดกับโรงแรม The Davis ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศในวันนี้นะคะ เรามารู้จักวิธีการทำซอสคาปูชิโน่เริ่มจาก ผัดหอมแดงผัดกับน้ำมันมะกอกเสร็จแล้วนำเห็ดมอเรลซึ่งมาจากอิตาลีนั่นน่ะไปแช่ในน้ำบีบน้ำออกแยกไว้ระหว่างเห็ดกับน้ำเห็ดเราก็เอาน้ำเห็ดเนี่ยแหละมาใส่ลงไปและเติมด้วยไวน์เติมน้ำซุปไก่ที่เราเคี่ยวไว้ประมาณ6ชั่วโมงตอนนี้นำเห็ดมอเรลใส่ลงไปเคี่ยวให้เดือดจากนั้นใส่วิปปิ้งครีมลงไปแล้วนำไปปั่นอย่าลืมเติมพริกไทยลงไปสักนิดหนึ่งท่านก็จะได้ซอสคาปูชิโน่ที่อร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ